สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์บ้าน YouTube พบกับพี่น้องอสมอาสาสมัครสาธารณสุขทั่วประเทศนะครับแล้วก็พี่น้องอสสอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะครับ3 พฤษภาคม 2565 ประมาณบ่าย 2:30นะครับก็มาทักทายพี่น้องอสมครับ อากาศหนาวเย็นมากนะครับช่วงนี้เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยก็จะหนาวอยู่อีกจนกว่ามวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง ลดกำลังลงนะครับก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ในอีกวัน2วันข้างหน้านี้แหละครับ ถ้าเข้าสู่ภาวะปกติในอีกวัน2วันข้างหน้าก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนและมีพายุฤดูร้อนต่อเนื่อง จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศหนาว นะครับเอาละครับวันนี้จะมาพูดเรื่องเงิน 1,000 บาทให้ฟังว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะจ่ายวันไหน ก็ค่าบริการ 1,000 บาทของอสมอสสนะครับจ่ายวันที่13พฤษภาคมนะครับโอนเข้าบัญชีนะครับส่วนหักชกสอสมยังไม่ทราบข้อมูลเพราะ กรรมการสมาคมชกสอสมจะมีการประชุมกันประมาณวันที่5หรือประมาณวันที่6พฤษภาคม2วันนี้แหละครับหลังประชุมกันจึงจะทราบว่า ในเดือนที่ผ่านมามีอสมเสียชีวิตกี่รายและจะต้องหักจากสมาชิกคนละกี่บาท ในวันที่13พฤษภาคมหักเท่าไหร่ ต้องประชุมกันก่อนนะครับ ก็รอฟังข้อมูลจะนำข่าวมารายงานข่าวให้พี่น้องอสมอสสทราบในโอกาสต่อไปนะครับ13พฤษภาคมโอนค่าบริการ 1,000 บาทนะครับส่วน500ค่าเสี่ยงภัยเดือนนี้ไม่มีนะครับเนื่องจากรัฐบาลจ่ายไปหมดแล้วนะครับจ่ายของ5เดือนตกเบิก18มีนาจ่ายไปแล้วตุลา64ถึงกุมภา65 18มีนาจ่าย5เดือน 2,500 แล้วก็18เมษาจ่ายของเดือนมีนาอีก500ก็จบ ส่วนในอนาคตจะได้อีกหรือไม่นั้นก็ต้องรอฟังข่าว นะครับ โดยที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเคยรับปากพี่น้องอสมว่า จะมีการเสนอขอรัฐบาลไปอีกเพื่อให้พี่น้องอสมได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 จากเดือนเมษายน 65 จนถึงกันยายน 65 จะเสนอไปให้อีก 6 เดือนอยู่นะครับก็รอฟังข่าวว่าจะมีการเสนอรัฐบาลอีกเมื่อไหร่ อันนี้เราก็ติดตามข่าวอยู่นะครับถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ก็จะนำมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังแต่ขอย้ำว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับปากกับพี่น้องอสมว่าจะขอจากรัฐบาลให้อีกครับในขณะที่ค่าป่วยการ 1,500 เพิ่มจาก 1,000 เป็น 1,500 เป็นยังไงจะได้ไหมหลายคนก็สอบถามมาเหมือนกัน ก็มีแต่เรื่องเดิมครับคือเรื่องเดิมนี่ท่านรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยรับเรื่องไปแล้วรับเรื่องจากกรมสบสไปแล้วเรื่องที่จะเสนอปรับค่าป่วยการจาก 1,000 อสมเนี่ยเป็น 1,500 เนี่ย รัฐมนตรีช่วย กระทรวงสาธารณสุขช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสาธิตปิตุเตชะรับเรื่องจากกรมสบสไปแล้วแล้วก็ จะเอาไปดำเนินการเสนอรัฐบาลเพื่อ ปรับเพิ่มค่าบริการจาก 1,000 เป็น 1,500 รับไปแล้วรับเรื่องไปแล้วหลายเดือนนะครับเราก็ติดตามข่าวอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะครับยังเงียบอยู่ ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมครับก็จะพยายามตามข่าวว่าเขา มีการรัฐบาลจะว่ายังไง หลังจากที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำเรื่องไปปรึกษากับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว แล้วก็นำเรื่องไปปรึกษากับนายกรัฐมนตรีแล้ว ในอนาคตข้างหน้านี่ จะปรับเป็น 1,500 จะทำได้สำเร็จหรือไม่ภายในรัฐบาลนี้ ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ แต่มีการดำเนินการอยู่นะครับ อ้าวก็ขอภาวนาให้ ทำสำเร็จให้กับพี่น้องอสม คือรับเรื่องไปแล้วหลายเดือน ถ้าพูดกันตรงไปตรงมา แต่ว่ายังเงียบอยู่ แต่ก็ยังลุ้นอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ